สามสิบแปด สามสิบเก้า สามสิบเอ็ด
อืม สามสิบแปดสามสิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดก็ว่าเนี่ยมา สามสิบแปดสามสิบเก้าสามสิบเอ็ดว่ะ กราบสบายดี เอฟ ซี มาสุขุสุคนเนาะบ่สิอยู่ทางพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับซองแดนเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็คือว่าเนาะพับที่แสดงกลมื้อนะคะเนาะพี่น้องแล้วก็พอเพิ่นก็กลเติมอีกเนาะแล้วก็บัดนี้ พอเพิ่นก็กลเติมแล้วก็พอดีไล่แหน่เนาะพี่น้องแล้วก็แสดงกันสิมาเฮ็ดคลิปมัดหัวผักบัวเนาะพี่น้องเลือกหัวผักบัวหัวใหญ่อยู่แต่หัวใหญ่หัวน้อยอยู่แต่หัวน้อยเนาะ นี่กองผักบัวเนาะพี่น้อง เฮ็ดอยู่กันในเฮือนมื้อนี้ บ่ได้ก็ตัดบ่ใบมันแม่
บ่บ่ได้ตัดบ่ใบมัน บ่ได้ตัดมัดเลยมัดจุกๆเลย
มันเลยนะพี่น้องผัก เนาะใบเฮาสิบ่ได้นะ สิบ่ได้เด็ดดอกพี่น้อง
เอาไปจุ่มเลย
หาเพียงๆกันแล้วก็มัดเนาะ
มัดให้ที่ใหญ่ เลือกเอาหัวใหญ่ก่อนเนาะพี่น้องจัง
เหลือหัวน้อย
จังเอาหัวหน่อย
เหลือหัวใหญ่เหลือหัวใหญ่เมื่อแล้วก็ เฮาก็เก็บเก็บเก็บมันเลยเนาะ หัวน้อยแค่นี้
หัวตัวมันเน่าอะ บ่ได้เอามาเขามาใส่กันเนาะ เพราะว่าเอาเมียนต่างหาก มีงอคนสอมเสา หัวตัวที่เน่า
ไข่แต่มันบ่มีดอกผักบัวเนาะ
อืม <coughs> ปีนั้นดอกลายดิ
คันโตเป็นดอกมันฮะคันมันดอกเลยเด็ดเลยเหรอพี่น้องถ้าบ่เด็ดแล้วหัวมันสิ เหี่ยวๆมันบ่งาม
อันนี้ลำมันนี่ก็สิแข็ง
แบบมันเฒ่าเนาะอันนั้นเนาะ แล้วก็สิเสียหัวผักบัวซื่อๆพี่น้อง
ถ้ามีผู้อยากซื้อก็สิขายเนาะ
ตอนนี้ยังบ่มีไผอยากซื้อดอก
บัดผู้แรกยาม
ยามสิลงพู้นแหละ
ยามสิลงปลูก สิขายเนาะพี่น้องพอได้ ซื้อพริกเป็นนัวกิน
บ่
ปวนมีดินฮะ หัวมันแห้งซำหนึ่งเขาเจ้าก็ปลูกขายได้จักหน่อย หาขายบ่ได้ได้ได้หัวมัน
เด็ดต่อเอาใบมันไปขาย
อ้าวแบบว่าเขาเจ้าคนหมดเลยแล้วมัดเป็นอันนั้นนะ คนก็ยังบ่ได้หมด ยังอยู่สี่นาน
บ่เฮ็ดมัดใหญ่ก็ได้ดอก
พอบ่ซั่นนี่ เฮ็ดมัดซั่นนี่เนาะพี่น้อง ฮอดอันยามปลูกแล้วก็เอาไปปลูก
คันบ่เหี่ยว
ตัวได้เหี่ยวก็ ปะ อืม
เอาพี่น้อง
ตัวหัวงามๆเนาะใส่สม
มันยังบ่ได้เป็นแล้วอะนี่มันยังบ่ทันได้แก่คักปานใดมันก็เป็นจั่งซี้
ตัวอันนี้เป็นตัวบ่เป็นกกมันก็บ่เสมอ
กลหมดแล้วหรือยัง
ยังนี่พี่น้องหัวหัวหัว ถ้าบ่มัดมันมายุมายะ อย่าโนเอาไปกิน
เดี๋ยวเอาหัวใหญ่ก่อน
พี่ก้านี่บ่หลาย ปลูก ปีนี้ก็ปลูกหลาย สิบเอ็ดนานปีนี้ฮะ พี่ก้านี่สี่นาน เสียกับพี่น้องมาขอพี่น้อง ก็เอาให้
แม่น มาลุ้นกันว่าสิได้จักจุก <laughs> กดแล้วแล้วก็พากันมามัด ถ้าเราอยากได้ใบมันนี่เราอะนะ คันเอาใบมันก็ค่อยแบบอยากเอาใบมันไปกินก็สิได้เลือกอยู่เนาะมันมีใบตายนำเนาะ
ถ้าไปขันโสมมันก็บ่แซ่บนะพี่น้องมันอยากแก่ กุ๊ก ตัวหัวงามใส่ตรง
แม่น
เดินอยู่ว่าแม่ ด้นมันไปใช่ช่วงขับรถมาเลยเห็นบ่
นับนับ
มัดกัน
หัวน้อยหัวใหญ่ใส่กัน
ใส่ใส่มันเสมอ นี่พี่น้องมัดบางใหญ่นะ
แม่ได้เท่าได้มัดแล้วแสดงเราก็ต้องสิได้สองมัด
หน่อยอยู่หันหน่อยเบ็ดหน่อยใสๆ
ไว้ตึงๆ มัดแน่นๆเนาะ เผื่อมันเหี่ยว
ว่าแต่ตัวมันเน่า ว่าอย่างนั้นแต่ว่ามันเหี่ยวบ่ได้ต้องเอาลงมาตัดอีกวัดอันนี้
แม่น
มาตากไว้ ตัวมัน ต้องแน่นเหมือนหมอ
ตัวได้หัวชี้หน่อยๆเขาก็เก็บเมียนกินนะพี่น้อง ซอยใส่ลาบใส่ก้อยเนาะ
อืม มันน้อยหลายก็เอาไว้เฮ็ดแนวบ่ได้พี่น้องเผื่อปลูกปีหน้ามันก็รีบ
รีบมัด จำนี้เขาต้องกินใช่ไหม จำนี้มันกินพี่น้อง
จักบ่ได้สู้กินหัวผักบัวปานใดดอกส่วนหลายมีแต่อาศัยตำแจ่วเนาะเราจั่งจี่เนาะ
จับเจียวหวานซอยหัวผักบัวลง จะ
ลืมแล้ว
กินแจ่วหมกหมอนจังไหนเนี่ย
มันมาบ่ลืม
รีบจะไปซะ
รีบมาแล้วมาตรงเฮียน
มาแล้ว
น้องดีมก็ห้าก็เลิกแต่โรงเรียนน้องพี่น้อง
เอ้ยกำลังไปโรงเรียนเนาะลืมลืม ไปรีบไปโรงเรียน
ก็สี่โมง ป้ากับลูกก็ไปเก็บมะขามอีก ยังบ่พอ มะขามมันยังลายอยู่ แถวป่า
มาแล้วพอ
เห็นกระเจ้าคายย่ามมันนั่นอึดนี่
มัดหน่อยๆนะ
มัดน้อยๆสิบพัน
เขาไม่เขาเจ้านับไหวบ่แล้วก็ เฮ็ดไหวมัดไว้แล้วก็ทาข้าวปีหน้าเนาะเฮ็ดไปคือแบบจะเฮ็ดหน่อไม้ส้มใส่กระปุกมาดิ
แม่นแหละ บางเทื่อเขาเจ้าก็ตัดเขาขายเป็นกิโล กิโลหนึ่งสามสิบห้า
ตอกกะยักอันนั้น ตอกตั้งแต่ยามมานะ
ตองมัดเข่า
ตอกมัดขาตั้งแต่ยามเกี่ยวข้าวพู้น มันอยากบวมๆเลยเนาะเพราะมันตอกอันนั้นเนาะ
ตอกไม้อ่อน พี่น้อง มา มาไปจุ่มเมียนแล้วก็ไปตั้ง ตัวตากไปย่างใส่อัน ไม้อันนั้นไม้ไผ่
ไม่
มันสีบางๆแล้วก็ เอาเขามา ตากก็ตากใส่ห่มแหละ
นี่คือมัดการหน่อยนี่พี่น้อง
ถ้าตากใส่แดดแล้วมันสีอันนะ มันสีหยบแห้งให้มันคอยหยบมันแม่น้อง
มันสิ
dream มัดหัวผักบัวอ้าว
ก็เลยกำลังเลิกโรงเรียนบ่
มามาโทษกัน
เอามัดหัวผักบัวน้อง dream น้อง dream ย่างบ่ มื้อนี้เอื้อยบ่ได้ไปเอา
ย่างเอาหั่นแหละลดหุ่น
รถหุ่นรถรถกะ แป้งยามได้กะเพ รถกะรถบ่มีเบรก
เด็กอยู่อยู่
ไปได้ขี่รถถีบโรงเรียนมีบ่
มีว่าผู้ขึ้นรถถีบไปโรงเรียนน้อง dream
หักบ่หลาย
หมู่ หมู่อันไหน
หมู่เราบ่ได้ขึ้นดอกหมู่เราย่างแม่นบ่
คนหนึ่ง
ไผขึ้น
บักอ่อน
อืม
น้อง dream ก็อยากได้บ่โหลด
บักไร
อืมอยากได้อะอยากได้รถถีบ
อยากได้โหลดหยัง
รถวิ่งแต่เจ้านะรถนะฮะ เจ้า
ขับบ่เป็น
น้อง dream ว่าอยากได้รถถีบพี่น้อง
ถ้าถึกเลขก่อน
ให้แสดงถึงเลขสี่ร้อยล้านเจ้าสิซื้อรถถีบให้น้อง dream เนาะ
จะคือจะคือฟันสูงอะดิแม่
หลายจุกเติบไปเด้
อันนี้มันบ่มีหางเลยเนี่ย
บ่มีหากเก็บเมียนต่างหาก
ว่าหน่อยเนาะนี่เนาะ บ่เป็น ผักปะโหนบ่ได้งามแบบสิได้
ผักปะโนหันแบบ
นี่น้อย
ผักกาดซ้อม เดี๋ยวลงนี่มานั่งพี่มะ นี่ <coughs> ผู้ปลูกได้ก็ได้ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้เพราะว่า อืม ผู้ปลูกบ่เป็นก็บ่เป็น มีเพื่อนเขาประเจ็ดฮะ มัน มันเป็นเลยนะ มันเป็นขยอย
จับจับแล้วก็เรียงกล้องไว้
ยังแต่ผักเทียมพี่น้องยังบ่ทันได้กลน
ผักเทียมหันยังหัวนิดหน่อยนึงยังซ้ำนี่ผักเทียมนี่ อ่ะ นี่ให้จุกหน่อย
อืม หัว จะบ่ได้ถึงกัน
เอาไปแล้วก็ มัดใหม่ อันนี้ตากให้มันแห้ง
อย่าเห็นมันแล้วเลย
ป่นกันมันแสบ
ซอยกันนะพี่น้องคนละไม้คนละมือ เขาเห็นให้มันแล้ว ได้เติบแล้วนี่ ไผ่ตัดอ่ะ
ปาโนเพิ่นมาคอใบกระบัวแหละพอ เสด็จว่าตัดเอาโลดเพิ่นว่า
อืม
จะจงเมียนค่านานมานี่ละก้น
อืม
มืดแล้วในสวนนี่ผักบัว
ย่าง
ยัง
ย่างอยู่สีนานหานานนี่แหละ
สีนั้นไม่ได้ได้จ้ะ
อันก็กลในสีนาน
จะก็กลนหัวกระเทียมแล้วก็กลนมัน
กลมันก็เดือนหาพุ่นแล้วกลมัน
เรียกกกกระเทียม นี่ได้
ในโกกหมากอัน เด่นเด้
ทางเขาเด้
เขายังบริเห็นค่ะ
อืออือ
ป้า
บ่เที่ยว
คือว่าแม่บอกว่าดิม
เที่ยวเขาสวนจนน่ะนะ
เด็ดผักเทียมใบมานี้
ใบมันอะไร
จะตำบักหุ่ง
บ่แป๊ะๆให้เด้
สีเขียว
อืมอันนี้
เออนั่นแหละ
อันนี้ก็ใบเขียวกัน
หากมันจีแป้ออกนี่สิ
อืมอืมแบบนั้นแหละ บ่รู้จักอะไรนี่
จักให้ได้น้องรีบ
ใบจะใส่แกงว่าค่ะ
บ่
ตำบักหุ่ง
ตะมะหง
ใส่ตำบักหุ่งเด้
น้องรีบบ่จักใบกระเทียมพี่เนาะ เอามื้อละแม่แตงให้ไปเก็บได้ มากับไผโรงเรียนฮะ
มาคนเดียว
ข้าวหมูเพิ่นมีแต่คนอยู่ในบ้านเลย ยามมาคนเดียว
บักนั้นอันนั้น
เฮือน เฮือนไกลหมูเนาะพี่น้องเฮือนอยู่กับทุ่งนาพี่หมูเพิ่นมีแต่อยู่ในบ้าน เด็กน้อยทุ่งนาก็บ่มีดอกพี่น้องแบบว่ารุ่นเดียวกับ dream
มันจะอยู่ในบาท
มันจะอยู่ในบ้านหมูดิ รุ่นสะแดนก็คือกันบ่มีดอกหมูรุ่นเดียวกันแบบอยู่คุมทุ่งนาสุดท้ายก็อยู่ในบ้าน
เขาไปหามไปเฮียนหมดเลย ยังเรียนแต่เช้าแดนอยู่ในเฮือน
เห็นคลิป
เฮ็ดคลิปดีบ่
สอบให้เช้าแดน
มาสิถือ เอา
เอาให้เอื้อย
เอาถือไหวผู้ได้เรียนใจ
เฮ
หัว้
ยแต่ไม่เพิ่นฮู้ เฒ่าเฮียน
เขาเฮียนก็ <coughs> คนสิบห้าคนก็ได้ที่สิบสาม
สิบสี่
โคสิบสี่
ได้ที่สิบสาม
โคสิบสามเหรอวะ
เอาบัก บักแล้วมันออกแบบเขาเรียน
มันคือมาบอกตกใจใช่ไหมคือ ทุกคนกำลังได้ที่ไล่เขาขึ้นมามากก่อน อันนี้ยังย่างอยู่พี่น้องเอ้ย มันยังแข็งอยู่นี่ นี่ ข้าวคนเนาะ
อืม
ที่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะที่นี้เนาะ ตะกี้ที่สิบห้าบ่
คนสิบห้าคน
มาโคงที่สาม
คือบ่ถามสูตรหมู่แหน่เฮียนฮะ เป็นหมู่กันจั่งใด
สูตรยัง
อ่ะสูตรเฮียนเก่ง
จักสูตรยังไฟกับเรียนเก่ง
อ้าวเขาคือได้ที่ดีซะ
เอาคะแนนเท่าไร
ฮะ แกบ่เฮียนเก่งนั่นแหละ
เออกูเก่งแน่
อันนี้บ่ได้เก่งบ่ดีมฮะ
ไม่ได้เก่ง
ถ้าเราเรียนเรียนมันนี่ก็มันก็สิงาม
มันเรียนมาเสมอดอกเพราะว่า มันจับ
บ่น้อยหัวใหญ่
มันจับบุเขียมกัน
โอ้โห
เริ่มแสบตาเลย
ปลูกตะบิดหันปลูกบ่ได้หลายนะ
อัดเลย
แต่ยังบ่มีหัวผักบัวสองนาน
อัดประตู
สองนานก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเก็บเมี่ยนปลูก มาได้สี่นานห้านาน ก็กินกินอยู่กินบ่หลาย เก็บเมี่ยนปลูกอีกบัดนี้ได้หลายบาท
กลัวใหญ่ๆ ตัวนี้
เก็บมาดิ
ปีสิมานี่พอแสดงเจ้าอีก หลายนานเติบ
อะไรกันเนี่ยอันนั้น
ผักบัวกะปั้นให้เลยน้องปลูกเลย ให้แม่
เอาออกบ้านนี่เลย
ให้แม่สลัดแน่ปลูกแล้วก็ให้ป้าปอกแน่เนาะพี่น้อง
บ่ออกก็ได้ ล็อกเท่าไรเลยสอง
สาม สี่
แปด
แปด อะไร
แหน่แม่นบ่ได้แปดฮะทำไมดู
แปดแล้วอะไร
<laughs>
แปดพัน
แปดเลย
เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ด แปดเก้า
แปดเก้าสาม
เก้าเก้าเอ็ดสอง สองสาม
ปหานับเลข
สองสี่ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สองเก้า สามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ด
นี่ก็ตัว
นับได้
นับแล้ว เนี่ยตัวเนาะเอาละ เธอได้เลย
สามสิบแปดสามสิบเก้าสามสิบเอ็ด
อืม
อะไร
สามสิบแปดสามสิบเก้าสามสิบเอ็ด
อะไร อะไร
สามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดก็ว่าเนี่ยมา
เจ็ด
สามสิบแปดสามสิบเก้าสามสิบเอ็ดว่ะ
เบิ่งเอาไหม
นับไหมนับไหม
หนึ่ง สอง สามสี่
หลับแรกแห้งๆสี่แล้ว
สี่อะไรกันยัง
ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า สาว สาวเอ็ด สาวสอง สาวสาม สาวสี่
ขอไปสองอันมึงได้นี่
สาวห้า
บดีข้อแก่สองอัน <laughs> นี่ข้อแก่พวกไปแบบเดียวสองอันแล้วเศร้าหาได้นับมาอีกนับนับต่อเลย
นับแล้วนี่
สองหก
สองหก
<laughs> ว่าอะไร
สองเจ็ด สองแปดสองเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสอง สามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบ หกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ด
สามเก้าเนาะ สี่สิบเอ็ดนะพี่น้อง ก็คือว่าผักบัวที่เฮามัดได้นี่ก็คือได้สี่สิบเอ็ดมัดเนาะพี่น้องเฮาก็กลยังบ่ทันได้หมดยังประมาณสองนานแหละเนาะยังบ่ทันได้กล นี่ก็สิไปพาบรรยากาศของการมัดเนาะพี่น้อง มัดหัวผักบัว กลแหละแล้วก็มามัดเนาะเฮากล เฮากลสองมื้อเฮาจังมามัดเทื่อนึงเนาะพี่น้องเพราะผักบัวใหญ่ใหญ่ตอนเฮาไปปลูกกับอิฐมันยังบ่ทันได้เป็นเนาะแล้วก็หัวมันก็น้อยตอนนี้ฮะหัวมันเริ่มใหญ่แล้วมันแก่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แสดงเมืองส่วนไหนเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย